จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยสิบ บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น นี่พวกเจ้ามาอยู่กันที่นี่เอง ท่านเจ้าสำนักนะเรียกให้ไปรวมตัวแล้วห่าวตงชิงพันเดินเข้ามาแจ้งเหลียนหมิงตงและพรรคพวก ซึ่งเพิ่งเข้าสู่แดนสัจยุทธเมื่อไม่กี่วันมานี้ และได้ไปพบกับอู่ไคหมิงรวมถึงเจ้าสำนักมาแล้ว แม้ว่าเขาจะเพิ่งเลื่อนขอบเขตพลังได้สำเร็จ แต่การไปยังดินแดนรกร้างใต้นั้น ก็ถือว่ามันเป็นดินแดนรกร้างที่อันตรายอย่างมากๆแน่นอนว่าหลัวซิว ไม่ได้ตั้งใจจะส่งตัวชายฉกรรจ์ทั้งสามคนนี้ไปหาที่ตาย และการเดินทางไปยังดินแดนรกร้างในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าแค่การประลองยุทธธรรมดาเท่านั้น เพราะหากเป็นเช่นนั้น เพียงหาสถานที่ปลอดภัยสักแห่งหนึ่งจัดการประลองก็พอแล้ว แต่การอยู่ในดินแดนรกร้างใต้ให้ครบกำหนดสองเดือน คือการเอาชีวิตรอดที่แท้จริง และฝ่ายที่เหลือคนมากที่สุดและในตอนท้ายก็จะกลายเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้น ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการเอาตัวรอดหรือการมีชีวิตรอดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่อันตราย และ ในสภาพที่มีศัตรูผู้อำมหิตไล่ล่าหมายถึงเอาชีวิตอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่หลัวซิวยังไม่เข้าใจก็คือทำไมถึงต้องเป็นดินแดนรกร้างใต้ ซึ่งฝ่ายมารเป็นคนเสนอออกมา ในลานหน้าที่พักของอู่ไคหมิง ผู้สมัครทั้งสิบคน ได้มารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา หลัวซิวกลับมาพบเจออู่เชียนเชียนอีกครั้ง แต่เนื่องจากผู้อาวุโสตันและท่านเจ้าสำนักอยู่ด้วยเขาจึงไม่สะดวกที่จะเข้าไปพูดคุยกับนาง ในเมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้วข้าจะขอพูดตามตรงเลยแล้วกันนะการเดินทางครั้งนี้มันอันตรายมากโดยเฉพาะสำหรับพวกเจ้าที่เพิ่งเข้าสู่แดนสัจยุทธได้ไม่นาน กู่ทงเฉินถอนหายใจ พลางมองไปยังเหลียนหมินตงและพรรคพวก ผู้อาวุโสตันกล่าวว่า หรือท่านจะให้ข้าไปเรียกตัวผู้ที่ขลาดเขลาเหล่านั้นมาแทน ถึงอย่างไรผู้อาวุโสแดนสัจยุทธระดับห้าจำนวนสิบคนย่อมแข็งแกร่งมากกว่าของเขาหลายเท่านะ กูทงเฉินส่ายหน้า ไม่จำเป็น สำนักอื่นก็ไม่ได้ส่งคนที่แข็งแกร่งที่สุดของตนเองออกมาเช่นกัน แม้กระทั่งพวกลัทธิมารพวกมันเป็นคนเสนอให้จัดการประลองในครั้งนี้ด้วยซ้ำ ซ้ำยังฝ่ายเลือกเวลาสถานที่พร้อม เป้าหมายของมันมันไม่ใช่การประลองพลังแต่เป็นการดูว่าผู้ใดจะเอาอยู่รอดได้นานมากกว่ากันนั่นแหละ อู่ไข่หมิงพยักหน้าหากเป็นการประลองปกติฝ่ายมารเองก็คงไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะพวกเราได้ พวกดังนั้นนะพวกมันจึงต้องเลือกสถานที่เอง ก็อย่างที่ดินแดนรกร้างใต้ที่ตนเองปรับตัวได้ดีกว่า ถ้ายังสามารถได้สภาพแวดล้อมที่อันตรายรอบโจมตีพวกเราได้อีก หลัวซิวกล่าวเสริมว่าใช่แล้วขอรับ ต่อให้พวกมันไม่ลงมือทำอะไรเราฝ่ายเราก็อาจเสียชีวิตในนั้นได้อยู่เองอยู่ดี หากผู้คนฝ่ายมาร มีความสามารถในการเอาชีวิตรอดที่เหนือกว่า พวกมันก็ต้องเป็นฝ่ายชนะแน่ และในเวลาเดียวกันพวกมันก็ยังสามารถกำจัดยอดฝีมือแดนสัจยุทธของพวกเราได้อีกเป็นจำนวนมาก กู่ตงเฉินเองก็มีความเห็นไม่ต่างกัน เช่นนั้นเมื่อเข้าไปแล้วพวกเจ้าก็อย่าคิดต่อสู้กับศัตรูเด็ดขาด แต่แน่นอนว่าหากพบศัตรูอยู่ตามลำพัง พวกเจ้าก็จงรวมพลังสั่งสอนมันให้ได้ และอย่าลืมระวังกับดักที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจวางไว้เล่นงานพวกเราด้วย ในบรรดาสำนักฝ่ายธรรมะสำนักไทอู่ของเราส่งคนไปมากที่สุด ส่วนสำนักปราบอสูรและสำนักเฉินอู่ส่งตัวแทนไปเพียงสี่คนเท่านั้น ฝ่ายกันเชียงเถาหยวนและอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์ส่งมา ที่ละเจ็ดคน ส่วนเกาะเหลียงฮาวาหุบเขาปิงเฟิงและสำนักอ้าวเจียนส่งมาที่ละหกคน โอ้ไข่มิงกล่าวสรุป พวกเจ้าทั้งสิบคน จึงต้องร่วมมือกันให้ดีแต่เราซิวต้องแยกตัวออกไปเพียงลำพังเพราะนอกจากจะชอบก่อเรื่องก่อราวแล้ว เขายังมีค่าหัวถึงสิบห้าล้านผลึกวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายมารก็คงจะต้องคอยจับตาเขาอยู่ตลอดเวลาทั้งสิ้นนั่นแหละ <laughs> หลัวซิว หัวเราะเสียงเย็น มุมปากของเขาก็ตกขึ้นมาเล็กน้อย แต่เขาเข้าใจว่าเพราะเหตุใดพวกของอู่ไคหมิงจึงสั่งให้เขาแยกตัวไปคนเดียว มิฉะนั้นแล้ว สหายร่วมกลุ่มทุกคนจะต้องเสี่ยงอันตรายไปด้วย ยุนเสี่ยวเตา และเหลียนหมินตงรู้สึกคับแค้นใจเล็กน้อย เนื่องจากเขาเคารพในตัวเหลียวซิวมาก และอยากช่วยให้เหลียวซิวพิชิตความยิ่งใหญ่ แต่ก็จำเป็นต้องฟังคำสั่งของกู่ตงเฉิน กู่ตงเฉินกล่าวต่อว่า หลัวเซียวเจ้าแยกตัวไปคนเดียวเจ้ามีปลีกเพลิงชัวเสวียงและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อสู้มามากมาย เคยสังหารแม้แต่ศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเจ้า สิ่งที่เจ้าต้องทำคือคอยสังหารผู้คนฝ่ายมารและยื่นมือเข้าช่วยเหลือลูกศิษย์ฝ่ายธรรมะที่ถูกโจมตี ส่วนอีกเก้าคนก็ต้องเกาะติดรวมตัวกันไว้ให้มั่นสามเดือนนี้นับจากนี้พระเจ้าต้องตั้งใจฝึกฝนร่วมกันให้ดี หลัวซิว พันนึกขึ้นมาได้ว่าอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์และหุบเขาปิงเฟิง ก็น่าจะส่งลู่มิงหยาและหลิงโยหลานมาร่วมกับประลองเช่นกัน แต่ว่าสตรีทั้งสองนี้เป็นลูกศิษย์รุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่ง และถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในสำนักของพวกนาง หลัวซิว จึงเกิดความคิดสับสนเล็กน้อย ใจหนึ่งเขาอยากให้พวกนางมาเพื่อที่จะได้พบเจอกันแต่อีกใจหนึ่งเขาก็ไม่อยากให้พวกนางมา เพราะสถานที่แห่งนั้นมันอันตรายมากเกินไป สุดท้ายก็ได้แต่ภาวนาให้หลิวหมิงเอ๋อคงจะไม่ยอมปล่อยให้พวกนางมาที่นั่น เป็นแน่ ประเสริฐบัดนี้พวกเจ้าทั้งหมดไปเก็บตัวฝึกฝนในดินแดนกับผู้อาวุโสเราเถอะ ส่วนหัวซิวอยู่ที่นี่ก่อนเพราะมีเรื่องจะต้องคุยกับเจ้าต่อ กู่ตงเฉินออกคำสั่ง เมื่อหยุ่นเสี่ยวเต่าและคนอื่นๆเดินตามชายชราหลังค่อมออกไปเรียบร้อย โอเคหมิงก็หันมาถามว่าอาจารย์อาเล็กไม่ทราบว่า ท่านไปหาลูกศิษย์แดนสัญญยุทธหน้าใหม่ทั้งสามคนนี้มาได้อย่างไร การส่งพวกเขาไปร่วมประลองไม่ต่างต่างกันส่งไปตายแท้ๆ นับว่าทั้งสามคนมีหลักฐานพลังที่ดีทีเดียวน่าเสียดายยิ่งนัก อาจารย์อาเล็กท่านคงมอบยาสร้างฐานปราณให้เขาไปสินะ ผู้โอสถตันที่อยู่ด้านข้าง เอ่ยขึ้น ถ้าอู่ไขหมิงและกู่ตงเฉินล้วนไม่ทราบว่าหลัวซิว มียาสร้างฐานปางอยู่ในมือเป็นจำนวนมาก และทั้งสองคน ก็ไม่รู้อีกเช่นกันว่าหลัวซิวสามารถหลอมโอสถชนิดนี้ได้ด้วยตนเอง หากมีผู้ใดรู้ถึงจำนวนยาสร้างฐานปราณที่หลัวซิวกำลังครอบครองอยู่ในขณะนี้ ทั่วทั้งทวีปเฉินอู่ก็คงต้องสั่นสะเทือนเป็นแน่ อู่ไข่หมิงและกู่ตงเฉินพลันนึกขึ้นมาได้ว่าหลัวซิวกำลังสร้างกลุ่มอำนาจของตนขึ้นมาเอง และนี่ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ผิดบาปอันใด หลัวซิวยิ้มพลางกล่าวว่า ขอบอกพระเจ้าตามจริงอาจารย์อาคนนี้ของพระเจ้าสามารถหลอมยาสร้างฐานปราณได้เอง หากพระเจ้าต้องการข้าก็จะขายให้ในราคาเพียงเม็ดละห้าแสนผลึกวิญญาณเท่านั้น อยากได้ก็บอกมาก็แล้วกันว่าโอ้ว่าไงนะกูต้องเฉินอุทานออกมาด้วยความตกใจ ที่หลัวซิวสามารถหลอมยาสร้างฐานปราณได้เองเราหรือ โอ้ไคหมิงหันไปมองหน้าผู้โอโสตัน ก่อนจะหันไปจ้องมองหลัวซิวด้วยความเหลือเชื่อ แม้ทั้งตัวเขาและกู่ตงเฉินจะไม่ใช่นักหลอมโอสถ แต่รู้ดีว่าการหลอมโอสถสร้างฐานปราณนั้นยากลำบากเพียงใด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนคนนั้นต้องมีวัตถุดิบเพียงพอสำหรับการลองผิดลองถูกหลายครั้ง นั่นคือความจริง ผู้โอโสตันหัวเราะในลำคออย่างเย็นชา แต่ในใจกลับขบขันเล็กน้อยเพราะดูออกว่าหลัวซิวตั้งใจโกงราคาโอเคมิงและกู่ตงเฉินเป็นพิเศษ เนื่องจากเขาสามารถหลอมยาสร้างฐานปราณขึ้นมาได้ง่ายดายยิ่งนัก เมื่อได้รับการยืนยันจากผู้อาวุโสตันโอไคหมิงและกู่ตงฉิงก็ถึงกับต้องสูดลมหายใจตั้งสติ หลัวซิวไม่เพียงแต่หลอมยาสร้างฐานปราณได้เท่านั้น แต่ยังดูเหมือนว่าจะมีอยู่ในมือไม่น้อยเลยทีเดียว อาจารย์อาเล็ก ท่านมียาอยู่เท่าไหร่หรือกู่ตงเฉินรีบถามเพราะในช่วงกี่ปีที่ผ่านมามีลูกศิษย์สำนักไทอู่สามารถเข้าสู่แดนสัญยุทธ์ได้สำเร็จน้อยจนน่าใจหาย สิบเม็ดหลัวซิวยิ้มร่า เจ้าอยากได้ใช่หรือไม่ ถ้าข้าคงขายให้เจ้าทั้งหมดหกคนเดียวไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าถ้าเจ้าอยากซื้อไปทั้งหมดคนเดียว ก็ยาสัจธาตุ หนึ่งพันสองร้อย เม็ดมาแลก หรือจะเปลี่ยนเป็น ผลึกวิญญาณหกล้านก้อนก็ได้เช่นกัน กูตงเฉินรอบสบถคำหยาบอยู่ในใจก่อนตอบกลับไปว่าเรื่องนี้ข้าต้องไปหารือกับผู้อาวุโสคนอื่นๆก่อน รีบหน่อยก็แล้วกันนะ ช้าหมดแน่แล้วจะหาว่าข้าไม่เตือนหลัวซิวฉีกยิ้ม ก่อนจะติดตามผู้โอสถตันกลับไปยังเรือนไท่ตันหวัง ยาสร้างฐานปราณ มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถปลดปล่อยพลังปราณเข้มข้นออกมาได้ครั้งละมหาศาล บรรดาผู้คนในเขตแดนนักสู้ระดับสิบ จึงเลื่อนขอบเขตพลังได้อย่างง่ายดาย ซึ่งโอสถชนิดอื่นไม่สามารถทดแทนได้ แต่ด้วยความที่ยาสร้างฐานปราณมีน้อย ราคาของมันจึงสูงลิ่ว หลัวซิวไม่คิดปล่อยขายในจำนวนมากมิฉะนั้น มูลค่าของมันก็จะลดลง เขาจะเก็บไว้กับตัวหรือไม่หรือให้เขาขายให้กับคนรู้จักในราคาสูงหรือถ้ามีโอกาสก็จะนำไปออกประมูลบ้างเล็กน้อย ผลชิงสิบทั้งหมดของท่านใช้หมดแล้วหรือ เมื่อกลับมาถึงเรือนไท่ตันหวัง ผู้โสตันก็ถามขึ้นมาทันที พอดีว่าข้ารอไม่สำเร็จอยู่หลายครั้งแต่บัดนี้ก็มีโอสถมากกว่าร้อยเมตรแล้ว หลัวซิวตอบยิ้มแย้มผู้โสตันแค่หัวเราะในลำคอ ในใจนึกอิจฉาหลัวซิวอยู่ลึกๆแม้เขาเพิ่งจะเข้าสู่แดนสัจยุทธได้ไม่นานแต่กลับมียาสร้างฐานปราณจำนวนมากอยู่ในมือ หากใช้โอสถเหล่านี้ได้ถูกต้อง ก็จะสามารถสร้างยอดฝีมือเขตแดนสัจยุทธได้ร้อยกว่าคน แต่สำหรับหลัวซิว ไม่ได้ตั้งใจที่จะฝึกฝนผู้คนมากมายขนาดนั้น เขาต้องการเพียงคนที่แข็งแกร่งและพร้อมทำงานรับใช้เขา ยิ่งมีคนน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งจัดการได้ง่ายมากขึ้น ท่านคิดจะเรียนวิชาเทพยุทธบ้างหรือไม่ ผู้โสตันถามเจ้าจะสอนข้าหรือ หลัวซิวเบิกตาโตย่อมต้องสอน แต่หลัวซิว กับสาศีสอตอบว่าวันนี้ยังไม่เรียนดีกว่า ข้ามีเรื่องสำคัญอย่างอื่นต้องทำ แต่ถ้าเจ้ายอมถอดหน้ากากสอนข้าแล้วก็พวกเราอาจจะคุยกันได้ฮะ อยากเรียนหรือไม่ก็แล้วแต่ตามแต่ใจท่าน หากทั้งที่ตาก็อย่ามาโทษข้าก็แล้วกัน ผู้โสตันกล่าวตัดบท ก่อนจะสะบัดหน้าเดินหนีไปด้วยความโกรธ หลัวซิว ไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมอยู่ดีๆ ผู้อาวุโสตันถึงได้เกรี้ยวกราดขึ้นมาเช่นนี้ เขากลับไปยังห้องรับ นั่งลง นั่งสมาธิแล้วถามธิดามังกรเจ้ามังกรน้อย ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องสอนวิชาเทพเหล่านั้นให้ข้าเรียนรู้ได้แล้วหรือไม่ เขาคิดว่าควรในวิชาเทพก่อนเพราะมันจะช่วยเพิ่มความสามารถในการเอาชีวิตรอดโดยเฉพาะวิชาเทพที่สามารถแปลงร่างได้หลายรูปแบบ วันนี้ก็สอนเจ้าได้ แต่จะฝึกฝนได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วล่ะ หลงเสวียอี้ กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดูแคลน เราก็มั่นใจว่าหลัวซิวจะฝึกฝนไม่สำเร็จ แม่นางน้อย นี่เจ้าอย่าได้ดูถูกข้าให้มากนักนะหลัวซิว ยังคงยิ้มด้วยความสบายใจ รีบๆสอนมาเถอะ ข้าจะสอนวิชาแปลงร่างเจ็ดสิบสองชนิด บัดนี้ด้วยจิตวิญญาณที่สุดแสนจะอ่อนแอของเจ้าเจ้าคงแปลงไปได้แค่สัตว์ตัวเล็กไปก่อน ส่วนพวกสัตว์ตัวใหญ่อย่าเพิ่งเพ้อฝันแล้วนะ หลงเสี่ยวอี้กล่าว แม้แต่ข้าบัดนี้ก็ยังแปลงเป็นสัตว์ตัวใหญ่ได้แค่เสือโคร่งเท่านั้น ช่างเถอะช่างเถอะ ขอแค่แปลงร่างเป็นนกได้ก็พอแล้วหลัวซิวกล่าวขณะนึกภาพตนเองแปลงเป็นนกน้อยที่สามารถบินไปไหนมาไหนได้โดยไม่ถูกศัตรูพบเห็น เขาก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอก หลงเสวียอี้หัวเราะแต่อย่าโดนจับกินซะก่อนล่ะ ถึงอะไรด้วยร่างกายของเจ้าแม้จะโดนโจมตีหนักหนาเพียงใดก็คงไม่ตายทันที ตราบใดที่จิตวิญญาณของเจ้าน่ะยังคงอยู่ และไม่ได้ไปพบเจอกับผู้ที่มีความแข็งแกร่งกว่าเจ้ามากนักเจ้าก็จะไม่ตายโดยเด็ดขาด หลัวซิว ถูมือไปมาขณะที่หลงซิเวอี้เริ่มถ่ายทอดวิชาแปลงร่างเจ็ดสิบสองชนิด วิชานี้ มีเนื้อหามากมาย แต่ใช้จิตหยั่งรู้ส่งเนื้อหาทั้งหมดเข้าสู่สมองของชายหนุ่มโดยตรง นับเป็นการรับส่งข้อมูลที่รวดเร็วและสะดวกยิ่ง หลัวชิว มั่นใจมากขึ้นว่าหลงเสวีอี้ซูเมเหยาและไปโยโย่ต้องมาจากแดนสวรรค์เป็นแน่ เพราะการถ่ายทอดวิชาผ่านจิตหยั่งรู้เช่นนี้ แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถกระทำได้ วิชาแปลงร่าง เจ็ดสิบสอง ชนิด ไม่ได้หมายความว่าผู้ใช้จะสามารถแปลงร่างได้เพียง เจ็ดสิบสอง อย่างเท่านั้น เพียงแต่การแปลงร่างจำนวนมากไม่ได้ใช้งานจริง จึงมีการกำหนดการแปลงร่าง เจ็ดสิบสอง ชนิดขึ้นมาเป็นพื้นฐาน เพื่อฝึกฝนจนชำนาญแล้ว ตราบใด ที่มีพลังจิตวิญญาณแข็งแกร่งมากพอ ผู้ใช้ก็สามารถแปลงร่างได้ตามใจปรารถนา แต่ ความยากของวิชานี้ก็คือการควบคุมร่างกายด้วยจิตวิญญาณ และใช้สิ่งที่เรียกว่าพลังวิญญาณ ซึ่งหลงสิเวยอี้สอนไว้ว่า ตนเองต้องใช้จิตควบคุมร่างกาย และใช้พลังนี้ประสานกับรูปแบบที่ซับซ้อน พร้อมทั้งต้องขับเคลื่อนวรยุทธ์เพื่อกระตุ้นพลังผ่านอักขระวิญญาณให้แสดงอิทธิฤทธิ์ นี่คือขั้นตอนที่ค่อนข้างสลับซับซ้อน แต่เมื่อเชี่ยวชาญแล้วก็จะสามารถทำได้ในเวลาอันสั้น เช่นเดียวกับหลงเสวยอี้ที่แปลงร่างได้ตามใจนึกทันที ผ่านไปสามวัน หลัวซิว ยังนั่งขัดสมาธิไม่เคลื่อนไหว ในขณะที่เสียงหัวเราะของหลงเสวยอี้ยังคงดังไม่ขาดหาย เจ้ามังกรน้อย ข้าแค่ยังควบคุมพลังไม่ได้เท่านั้น หลัวซิวกำลังพูดความจริง การควบคุมพลังวิชาไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด นอกจากจะต้องทำให้พลังไหลเวียนไปทั่วร่างกายแล้ว ก็ยังต้องรวมพลังวิชาให้สร้างแขนขาและโครงสร้างกระดูกขึ้นมาอีกด้วย หลังจากนั้น จึงทำการประกอบร่างก่อนกระตุ้นด้วยคาถาเป็นการปิดท้าย เพียงเท่านี้เขาก็แปลงร่างได้แล้ว และถ้าอยากเปลี่ยนคืนมาร่างเดิม ก็แค่ต้องลบอักขระวิญญาณทิ้งไปเท่านั้น สามวันผ่านไป ร่างกายของโลซิวเปล่งแสงสีทองเจิดจ้า ริมฝีปากของเขาขยับอย่างรวดเร็วขณะร่ายคาถา หลัวซิว สามารถควบคุมพลังวิชาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อปรากฏแสงทองผ่องอำไพสว่างไสว หลงซิวอี้ก็ต้องร้องอุทานออกมาทันที เจ้าเจ้านี่ช่างเรียนรู้ได้รวดเร็วจริงๆ หลงซิวอี้ตะโกนขึ้นมา หลัวซิว สามารถฝึกวิชานี้ได้สำเร็จ และเขาก็แปลงร่างเป็นนกน้อยตัวหนึ่ง กำลังจะพึ่งโบยบินมาจากห้องลับชายหนุ่ม รู้สึกไม่อยากเชื่อที่ร่างกายดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย และพลังปราณแท้ของเขาก็ยังคงสามารถใช้งานได้อยู่เช่นเดิม ตอนนี้เจ้าคุมร่างกายด้วยจิตวิญญาณ ดังนั้นในความรู้สึกของเจ้าจึงเหมือนกำลังขยับตัวตามปกติ แต่คนอื่นเห็นว่าเจ้าเป็นนกน้อยกำลังโผบิน หลงเสวยอี้อธิบาย หลัวซิว ไม่จำเป็นต้องควบคุมปีกเลยสักนิด ไม่ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ร่างกายก็จะปฏิบัติตามนั้นทันที นี่คือความยอดเยี่ยมของพลังวิชา ต่อให้เขาไม่ได้แปลงร่าง ยังสามารถใช้พลังวิญญาณเหล่านี้ เสริมความแข็งแกร่งให้แก่จิตวิญญาณ และนี่คือความมหัศจรรย์ของเส้นทางแห่งเทพ หัวใจของหลัวซิวกระตุกวูบตัดสินใจ บินออกไปทางหน้าต่าง มุ่งหน้าไปยังที่พักของผู้อาวุโสตัน วันนี้เขามีโอกาสที่จะได้แอบดูนางแล้ว เมื่อแปลงร่างเป็นนกพลังปราณและทุกสิ่งทุกอย่างของเขาก็ได้รับการซ่อนเร้น หลัวซิวกลายเป็นนกน้อยธรรมดาตัวหนึ่งที่สมบูรณ์ เจ้าเป็นคนนิสัยไม่ดีกลับเข้ามาเดี๋ยวนี้นะ หลงซิวอี้ร้องเสียงหลง เมื่อเห็นหลัวซิวกำลังจะบินไปแอบดูผู้อื่น ข้าไม่ได้จะไปแอบดูนางอาบน้ำสักหน่อย แค่อยากไปแอบดูตอนนางถอดหน้ากากเท่านั้น หลัวซิวหัวเราะตอบกลับมาเชื่อ ถ้าเจ้าคิดใช้พลังทำสิ่งรามกต่อไปข้าจะไม่ยุ่งกับเจ้าแล้ว หลงเสวียอี้กล่าวมาด้วยความขุ่นเคืองใจ เจ้ามังกรน้อยปกติเจ้าก็ชอบพูดจารามกอยู่แล้วไม่ใช่หรือ แล้วเจ้าเป็นคนชอบยุให้ข้าแอบดูพี่เหมยยาวกับพี่โยโย่อาบน้ำด้วย อีกอย่างเจ้าก็แอบดูข้าอาบน้ำเหมือนกัน หลัวซิวยังคงกล่าวด้วยอารมณ์ดีก่อนจะโบยบินเข้าไปในห้องของผู้อาวุโสตันผ่านทางหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ หลงเสวียอี้โต้แย้งกลับมาว่าไม่เหมือนกันสักหน่อยที่ข้าแอบดูเจ้าจะมาโทษข้าไม่ได้เพราะว่าเจ้าก็เต็มใจ และถ้อยคำลามกเหล่านั้นน่ะข้าพูดก็เพื่อให้เจ้าได้เอาไปใช้ หว่านเสน่ห์ใส่สตรีเหล่านั้นต่างหากทั้งหมดนี้ก็เพื่อผลดีต่อตัวของเจ้าทั้งสิ้น เมื่อเข้ามาในห้องแล้วหลัวซิวก็พบว่าผู้อาวุโสตันไม่อยู่ นางอาจจะอยู่ในห้องลับ ซึ่งเขาคงแอบเข้าไปห้องนั้นไม่ได้สุดท้ายหลัวซิวต้องตัดสินใจรอ ยามราตรีในที่สุดหลัวซิวก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้น ขณะนี้เขาต้องใช้พลังในร่างกายเป็นจำนวนมาก แต่ชายหนุ่ม ก็รู้สึกว่าคุ้มค่า ได้ว่าอีกไม่นานเขากำลังจะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของผู้อาวุโสตันแล้ว หลังจากที่ผู้อาวุโสตันเดินเข้ามาในห้องนางก็ถอดเสื้อคลุมตัวยาวสีดำออก เหลือเพียงชุดชั้นในสีขาวสะอาดราวกับหิมะ หลัวซิว มองเห็นเรือนร่างที่งดงามไม่อย่างเต็มตาหลังจากนั้น ผู้อาวุโสตันก็ถอดหน้ากากเพียงแต่ว่าหลัวซิวจ้องมองไปเขาต้องสบถอยู่ในใจ เพราะใบหน้าของผู้อาวุโสตันถูกปกคลุมด้วยวงแสงสีขาวสว่างเจิดจ้า นางยังคงไม่ยอมเปิดเผยโฉมหน้าให้ผู้ใดพบเห็นอย่างมุ่งมั่นต่อไป และนี่ก็คือหนึ่งวิธีในการอำพรางหน้าโฉมหน้าของผู้อาวุโสตัน หลัวซิว กำลังจะบินกลับออกไปจากห้องด้วยความผิดหวัง แต่ผู้อาวุโสตันพลันเห็นนกน้อยตัวหนึ่งเข้ามาพอดี นางยังไม่ได้ลงมือโจมตีแต่ก็ใช่ว่าจะไม่คิดโจมตี หลัวซิวจึงรีบบินหนีด้วยความตื่นตระหนก ผู้อาวุโสตันมีพลังอยู่ในแดนนิพพาน สามารถฆ่าเขาได้โดยง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ หลัวซิว ตื่นกลัวจนเหงื่อตก ตั้งปณิธานว่าหลังจากนี้จะไม่ทำอีกเรื่องราวที่เสี่ยงตายเช่นนี้อีกแล้ว